ตูชัยชนะไป2-1
ก็ไทยคมเอฟเอคัพ2ครั้งหลังสุดเนี่ยรอบชิงชนะเลิศไม่จบใน 90 นาทีนะครับก่อนหน้านี้นี่ก็เป็นท่าเรือเจอกับทางบีซีเทโรนี่ต้องตัดสินด้วยการยิงจุดโทษแล้วก็มาครั้งนี้ครั้งที่แล้วนะครับชลบุรีก็ต้องต่อเวลาพิเศษเอาชนะเมืองทองไปครับ
ครับ ผู้ตัดสินในวันนี้เนี่ยก็เป็นประพจน์ดิษสมศรีนะครับซึ่งก็เป็นผู้ตัดสินยอดเยี่ยมของฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้วและในเลกแรกก็เป็นผู้ตัดสินยอดเยี่ยม
ครับ
ที่น่าสนใจครับจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับนักเตะหมายเลข6เป็นนักเตะที่ผ่านการเล่นรอบชิงให้กับฟุตบอล FA คัพเนี่ยมา3ปีติดต่อกันใน3สโมสรนะครับในปีแรกนี้เล่นให้กับ BC เทโรก็แพ้ในรอบรองชนะรอบชิงชนะเลิศนะครับให้กับการท่าเรือไทย ในปีที่2เล่นให้กับเมืองทองยูไนเต็ดแพ้รอบชิงให้กับชลบุรี FC นะครับแล้ววันนี้มาเล่นให้กับบุรีรัมย์ PA นะครับ เป็น3ปีติดต่อกัน ปิยพล ให้ไม่ดีอ้าวลูกนี้ล็อบบี้ฟาวเลอร์ไม่ล้ำหน้าครับเอาละครับฟาวเลอร์เปิดมาให้ธีรศิลป์บรรจงยิงโอ้โหไม่เข้า โอ้โห
โอ้โอกาสทองของเมืองทองเลยครับ
มองหาเพื่อนอยู่เปิดลูกนี้ใจกับฟองโอฮอนซ่าตัดเข้าไปฟองโอฮอนซ่าหลุดมาแล้วก็ยิงโอ้โหจนเสาไม่เข้าเหมือนกันโอ้โหเอาละครับโอฮอนซ่าได้บอลไหลมาให้อาชิมปงอาชิมปงใช้ความเร็วลากเข้าไปอาชิมปงลูกนี้หาจังหวะยิงลูกนี้ข้ามคานโอ้โห
โอ้ก็ยังมีปัญหาในการจบสกอร์
ล็อบบี้ฟาวเลอร์เปิดมาสวยมากครับนฤพลเอาบอลลงได้แล้วก็ล็อกหนึ่งจังหวะหาจังหวะยิงด้วยซ้ายโอ้โห ข้ามคานเหลือเชื่อกาเหยิมวีรวุฒิแล้วก็เปิดเลียดเข้าไปลูกนี้โอนซ่าจับบอลไม่ดีอาโปยิงโอ้โหกวินบินปัดลูกนี้เหลือเชื่อครับอาโปยังไม่อยากเชื่อเลย
โอ้โห พักอกยิงสวยแล้วมาแล้วครับเทพกวินบินได้
อาพิเชษเปิดเข้าไปบูบาโปต่อมาให้อาชิมปงอาชิมปงลูกนี้ยิงโอ้โหเข้าประตูไปแล้วครับ1-0ได้ นฤพลขึ้นมามงอาลีแต่ทิ้งออกมาผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับบุรีรัมย์พีเอเฉือนชนะเมืองทองยูไนเต็ดไป1-0คว้าดับเบิลแชมป์นะครับในปีนี้ไปครองได้สำเร็จครับ
ครับแฟรงค์อาจิมปงเป็นฮีโร่นะครับ มายิงประตูในช่วงต่อเวลาพิเศษแล้วก็นี่ดูครับดูลีลาดีใจ ของนักเตะ ต่างชาตินะครับเป็น key man สำคัญครับตอนนี้เก็บ double แชมป์ไปแล้ว
ทั้งคู่เล่นกันได้สมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับ
นำมาโดยกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ รอบรองนี่ก็เล่นมาเหนื่อยนะครับเมื่อวันที่ 7 มกราคมเอาชนะจุดโทษสงขลามา
ถือว่าปีนี้ฟุตบอลในที่
6-5 ครับ
ได้คู่ชิงที่สมศักดิ์ศรีนะครับสำหรับ บุรีรัมย์ PA และก็เมืองทองยูไนเต็ดนะครับสองสโมสร ที่เป็นต้นแบบของฟุตบอลอาชีพในเมืองไทยนะครับ ทั่วไปของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
คุณรณฤทธิ์ซื่อวาจานะครับผู้อำนวยการกีฬาของทางเมืองทองยูไนเต็ดครับ รับรางวัล 500,000 บาทสำหรับรอง
เป็นดับเบิลแชมป์นะครับ ทางไทยพรีเมียร์ลีกแล้วก็ไทยคม FA ครับ ปีหน้าครับ ไปเล่น AFC Champions League
ปีที่แล้วนี่ double รองแชมป์นะครับเป็นรองแชมป์ไทยลีกกับรองแชมป์โตโยต้าลีกครับ ปีนี้นี่มาจัดหนักเลยนะครับ
ครับ
เป็นแชมป์2รายการติดต่อกันแล้ว แล้วกำลังลุ้นแชมป์รายการที่3ด้วยรางวัลชนะเลิศมูลที่ไทยคมเอฟเอครับจากท่านนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ
ครับ นี่ครับ ความสำเร็จของบุรีรัมย์ BA ครับแชมป์ไทยคม FA ครับ ฤดูกาล 2011 นะครับ รอบชิงชนะเลิศเฉือนชนะเมืองทองไป1-0 พร้อมกับอยู่ในเส้นทางการล่าทริปเปิลแชมป์นะครับยังมีลุ้นโตโยต้าลีกครับอีกและวันนี้หมดเวลาของการถ่ายทอดสดแล้วนะครับคุณโยธินอารีการเลิศผมชลพัฒน์กลิ่นดอกไม้พร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อน